โอเคครับพี่อ้วนเราก็มาถึงมิโมซ่าพัทยาแล้วครับ
<laughs> ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยพามาแบบโอ้โหสนุกเชียววันนี้
เหมือนมาเมืองนอกเลยครับพี่อ้วน
มันเป็น
เป็นสถานที่เกี่ยวกับแหล่งมีร้านอาหารมี shopping mall ต่างๆสไตล์เมืองนอก
แต่ ใช่พอดูไกลๆ
เหมือนอเวนิวโรด
ดูไกลๆแล้วมันเป็นแบบว่าเป็นสีสันสดใสมากเลย
ใช่ครับ
มันจะ มีพวกสินค้าต่างๆอะไรด้วยใช่ไหม
ใช่ครับจะมีของตั้งแต่โบราณจนถึงทันสมัยมีหมดทุกอย่างเลยทั้งอาหารการกินด้วย
เหรอคะ ตอนนี้มันอยู่ตรงอ๋อค่ะตรงข้ามแอมบาสเดอร์เอง
ตรงข้ามโรงแรมแอมบาสเดอร์โดยตรงครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นพวกหมู่บ้านชาวรัสเซียอยู่กันเยอะ
เออ อ๋อเหรอคะ
ก็เลยมาทำแหล่งท่องเที่ยวสถานที่ที่นี่
โอ
คล้ายๆกับเชียงใหม่แต่ใหญ่กว่า
้ นะคะ ใหญ่กว่าสถานที่เนาะเอาสีเขียวบรรยากาศดีเนาะสดใสเนาะ
ครับ
เออแล้ว
อยากดูไหมข้างในมีอะไร
อยากดู
ไปเราไปดูข้างในกันดีกว่าไหม
ไปเลยเหรอคะ
ไม่เสียเวลา
ได้ไปไปไป
เดี๋ยวจะกลับกรุงเทพไม่ทันไม่ใช่อะไร
ไปไปไป
ไป
โอ้โหหมอคะเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเหมือนได้กลับไปเที่ยวเมืองกอมาประเทศฝรั่งเศสอีกเลยอะค่ะ
ครับ
เออ
มันแฝงไปด้วย ความรู้สึกมีความรัก
ที่นี่ใช่ไหม
มีบรรยากาศที่เหมาะสำหรับคนคู่ครองที่ว่ามีแฟนพากันมาเดิน
อ๋อนะ
และบรรยากาศที่ดีโรแมนติกนะครับพี่อ้วน
สวยมากๆเลยแล้วข้างในมีอะไรไหม
ครับ เยอะแยะมากมายเลยครับพี่อ้วน
มีมากกว่านี้อีก
ทั้งของกินทั้งงานสถาปัตยกรรม
เออ
บอกถึงความรักทั้งมีห่านเนี่ยนะพี่อ้วน
มีห่าน
มีห่านด้วยห่านเมืองนอกอ่ะสวยมาก
ห่านหงส์
ห่านหงส์อ่ะ
โอ้เหรอคะ
ใช่
พาไปดูหน่อย
ได้ครับ
ไปเลยค่ะ
ไปครับ โอ้โหพี่อ้วน
คนเยอะเนาะ
คนเยอะมากเลยครับ
เออ
แต่อันดับแรกครับพี่อ้วนร้านกาแฟร้านนี้ขึ้นชื่อมาก
กินกาแฟ
อร่อยมากครับพี่อ้วน
อยากกินไปโอ้โหอยากกินกาแฟไปไปไป
มาถึง ไปหาอะไรกินก่อน
ใช่ใช่เอ
อ้าวพี่อ้
อ้าว
้ย
วนคะ
สวัสดีครับ
นิกกี้
สวัสดีค่ะ
คุณนิกกี้ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับคุณนิกกี้
มานี่มานี่มานี่โอ้
ค่ะ โอ้โห
ยตายแล้วมานี่เลย คุณหมอนี่ประกบข้างผู้หญิงเก่งผู้หญิงสวยคนนี้ดีกว่านะคะขอแนะนำเลยนะคะคุณนิกกี้นะค
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่จะได้ฟังว่าคุณนิกกี้เนี่ยเป็นเจ้าของโครงการมิโมซ่าแห่งนี้เลยนะคะคุณหมอรู้ไหมว่าเก่งไหม
เก่งมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่า
นี้ไม่ใช่ผู้ชายเก่งอย่างเดียวผู้หญิงก็เก่งด้วย นะคะอ่ะถามนิดนึงสินะคะไปเอาไอเดียมิโมซ่านี่มาจากไหนอะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ จากเมืองเมืองหนึ่งนะฮะที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่โรแมนติกที่สุดนะฮะ
เออ
ของฝรั่งเศสชื่อเมืองเมืองเนี้ยนะฮะชื่อเมืองกอมาแล้วกอมาเนี่ยนะฮะเป็นเมืองที่ติด top 10 เมืองที่โรแมนติกที่สุดแห่งหนึ่งของโลกค่ะ
ในโลก โอ้โห
ครับ
รู้ไหมว่าพี่เคยไปเมืองกอมามา แล้วก็พอเสร็จปุ๊บเนี่ยอยากจะไปอีกอยากจะไปอีกแต่ว่าด้วยหน้าที่การงานแล้วก็แบบเวลาไม่มีจริงๆเนี่ยคุณหมอบอกจะพาไปเที่ยวเหมือนกันแต่ว่าก่อนจะไปกอมาโน้นมาที่พัทยาก่อนดีกว่า
อืม ค่ะค่ะ อ๋อหอยกกอมาเอาไว้ให้พี่อ้วนกับคุณหมอที่นี่เลย
คือเพิ่ งมาเที่ยวกับ Art of Paradise ครับแล้วก็บอกว่าพี่อ้วนมิโมซ่าเพิ่งเปิดใหม่น่าจะมาเพราะว่ามันมาโรแมนติก
อ๋อ อืม
มา
ได้บรรยากาศ
ใช่เลยค่ะใช่เลย
ถามนิดหนึ่งนะคะคือเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณค่าใช้จ่ายที่นี่เป็นยังไงมั่งคะได้ข่าวว่าโอ้โหเป็นหลักร้อยล้านนี่มันอยู่ไหมคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ก็ ตอนนี้หลายร้อยล้านแล้วค่ะหลายร้อย
หลายร้อยล้าน
อืม
ค่ะหลายร้อยล้านแล้วค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
เหนื่อยไหมครับบริหารขนาดนี้
ก็ เหนื่อยแต่ว่ามีความสุขนะฮะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าไม่เหนื่อยแต่ว่าสิ่งที่ได้คือความสุขนะฮะแล้วตอนนี้เราก็มิโมซาเดินทางมาครบรอบนะฮะ6
อืม
เดือนเมื่อวันที่ 14
อืม
โอ้โห 6 เดือนเองเหรอคะ
เดือนนี้เอง 6 เดือนแล้ว 6เดือนเนี่ยถือว่า
ถือว่าไปได้สวยนะครับ
ฮะ
เป็นเดือนที่เรา happy ที่สุดมีความสุขที่สุดเนื่องจากว่า
เออ
เราได้รับข่าวดีจากผู้ว่าการการท่องเที่ยวเมืองพัทยานะฮะมิโมซาจากผลโพลของการท่องเที่ยวของเมืองไทย
ค่ะ
มิโมซาจัดอันดับให้เป็นนะคะสุด
อืม
สถานที่
ยอด ที่หนึ่งนะคะที่ได้รับความนิยมสูงสุดของเมืองพัทยา
โอ้โห
โอ้โห
ค่ะตอนนี้
สุดยอดที่สุดในพัทยาในใช้ระยะเวลาเพียง6
ค่ะ
6เดือน
เดือน
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
สุดยอดมาก
คุณทำยังไงอ่ะนิกกี้
อันนี้คือความภาคภูมิใจความปลื้มถามว่าทุกงานนะคะมิโมซาเนี่ยคือเมืองแห่งความรัก
อืม
แล้วก็เราก็มีทั้งความรักที่จะทำ
อืม
รักที่จะให้รักที่จะมอบแล้วก็ทำอย่างมีความสุขทำด้วยความเอาใจใส่และใส่ใจทุกเนื้องานที่เราคลอดออกมาเนี่ยเราเต็มที่กับทุกๆงานนะคะแล้วก็ความภาคภูมิใจที่ได้รางวัลที่ได้ก็เรียกว่ามีความสุข
อืม หมอสงสัยไหมเหมือนพี่อ้วนไหมว่าชื่อมิโมซามาจากไหน
ครับ เออแต่ผมสงสัยเหมือนกันนะครับเขาต้องคำว่ามิโมซาเพราะอะไร
มิโมซาเนี่ยนะครับถ้าเป็นภาษาอิตาลีเนี่ยเขาจะถือว่ามิโมซาเนี่ยเป็นวันสำคัญของวันสตรี
โอ
สากล้
เป็นวันนะคะ
อ๋อ
เป็นวันสำคัญของสตรีนะคะแล้วก็เป็นตัวแทนของสตรีนะ
เออ
เกี่ยวกับ
คะเป็น
อืม
เรื่องความรักด้วย
วันสตรีสากลแต่ถ้าเป็นฝรั่งเศสเนี่ยจะเป็นวรรณคดีแห่งความรักซึ่งจะเป็นตัวแทนของความรักมิโมซาก็คือตัวแทนของความรักและความสุขที่จะมอบให้กับทุกๆคน
อ๋อ อืม
นะคะแล้วก็บอกเลยว่าเข้ามาในคุ้มค่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นร้านค้าแล้วก็ร้านอาหารการกินเครื่องของฝากต่างๆของต่างประเทศของโอท็อปต่างๆประทับใจในเรื่องสีสันแล้วก็สถานที่สะอาดสะอ้านมากๆหอมกลุ่นละมุนไปด้วยดอกไม้ดอกมิโมซาด้วยดอกไม้ตามกองต่างๆด้วยนะคะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
มีอีกหลายที่ที่พี่อ้วนอยากจะไปเดินดูดังนั้นพี่อ้วนต้องขอตัวคุณนิกกี้ด้วยแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ
ได้เลยค่ะ ยินดีค่ะยินดียินดีต้อนรับเสมอค่ะนะคะ
นะคะ นะคะเดี๋ยวมาใหม่นะ
มาเมื่อไหร่กลิ้งได้เลยค่ะ
ผู้ชายเยอะไหม
โอ้เต็มมิโมซาเลยค่ะสุดแสนจะมีให้ครบเลือกสรร
เดี๋ยวดิฉันไปเที่ยวกันก่อนนะคะนะ
เชิญเลยค่ะเชิญ
ขอบคุณ
คะขอบคุณ
เลยค่ะ
มากครับขอบคุณมาก
นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับ ขอบคุณครับ
โอ้ไปดีกว่าเร็วๆเดี๋ยวไม่ทันดู
ค่ะ
เป็นไงพี่อ้วน
โชว์แล้วขอบคุณค่ะเร็วๆ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่อ้วนของกินเต็มแถวนี้เลยครับ
นั่นแสดงว่ามันมีละมากมายหลายโซนเลยเนาะ
ครับผมน่ากินจังเลยพี่อ้วน
อ่ะนะคะนอกจากเสื้อผงเสื้อผ้าแล้วนี่แล้วก็โอ้โหตรงนี้มาเจอร้านอะไรเนี่ยของกินน่ารักมากขนมครก
ขนมครก ชาววังครับพี่อ้วน
ชาววังนะคะ นะ นะคะชิมลูกหนึ่งขอชิมอันหนึ่ง
ระวังล้มระวังล้ม
จะให้ชิมหรือไม่ให้ชิมก็ไม่รู้ฉันหยิบมาชิมแล้ว <laughs> นี่นะคะ
กิน
ขอให้ชิมอันหนึ่ง
พี่อ้วน
นะคะ
อืม
โอ้เป็นถ้วยเลยนะกินมาก
อืม
อร่อยเลยล่ะ
อืม
อร่อยเลยล่ะ
อร่อยเลยครับพี่อ้วน
แต่ว่าคุณนิกกี้เขาบอกว่าร้านไอติมอร่อยเนี่ย
พี่อ้วนครับอย่าเพิ่งกินเยอะเดี๋ยวเราไปดู
ครับ
อิตาเลียนเจลาโต้รู้ไหมคืออะไร
จริงๆมันคือร้านไอติมอันเดียวกันเปล่า
ก็อิตาเลียนเจลาโต้กับภาษาอิตาลีเขาเรียกว่าไอศครีมของอิตาลี
เหรอคะ
เขาเรียกเจลาโต้
เจลา ไปพาไปกินหน่อยเดไปเลยค่ะ
ได้เดี๋ยวพาไปกินอร่อยมากครับ
อร่อยมากค่ะ
นี่ครับคุณพี่อ้วนครับนี่ครับร้านที่คุณนิกกี้บอกอ่ะ
อืม
ไอศครีมจากอิตาลีอะครับ
หรอเคยกินแต่ไอติมตักอะไอติมที่ตักเป็นเสียบไม้แบบโบราณอะ
ไม่ อันเนี้ยก็บอกว่าหยิบถ้วยเองตักไอติมเองใส่ท็อปปิ้งเอง
แล้วก็
แล้วก็ไปชั่งเอา
เหรอคะคือ
เลือกตามใจชอบได้เลย
แต่ราคาไม่เท่ากันแล้วแต่น้ำหนัก
ใช่แล้วแต่เราจะเลือกสรรเอาอะไร
เหรอ
แล้วเมืองไทยมีแค่2ที่นะครับพี่อ้วน
เหรอคะมีที่ไหน
มีที่มิโมซาที่พัทยากับที่กรุงเทพ
อ้าวแล้วมันดังขนาดไหนทำไมไอติมยี่ห้อนี้ทำไมคนเข้าคิวรอกันเป็นร้อย200 300คนมันเกิดอะไรขึ้นมันอร่อยขนาดไหน
มันเป็น original จากอิตาลีครับพี่อ้วนแล้วรสชาติของมันอร่อยมากนะครับ
เหรอคะ ลองได้ไหม
แล้วมีท็อปปิ้งด้วย
ลองได้ไหม
ต้องลอง
ลองได้ไหมหยิบถ้วยเองเลยเหรอโอ้ถ้วยนี้สวยอ่ะเอาถ้วย
คนละถ้วย หยิบถ้วยเองเลยครับ แล้วแต่เราจะเอาไซส์ไหนอะไรยังไงครับพี่อ้วน
เหรอคะเอาอย่างนี้และอันนี้คือ
ใช่ เครื่องกดไอศครีมครับ
เหรอคะมันมีกี่รสชาติก็ไม่รู้เนี่ย
ต้องลองครับพี่อ้วน
ต้องลองนะคะ
คนละด้านครับผมคนละถ้วย
ลองดูนะ
โอ
ว้ายว้าย้ เพราะไอ้
นี่ครับ
อ๋อเหรอคะ
พี่อ้วนลอง
พี่ว่าลองดูนะ
โอ้พี่อ้วนเหมือนอะไร
โอ้ย
หอมมากพี่อ้วน
อุ้ยตายแล้ว น่ากินมาก โอ้ย
ไม่เป็น
น่ากินมากอย่างนี้ดีกว่าอุ้ยโอเคนะคะ
โอเค โอเค
แล้วยังไงเนี่ย
เราก็ไปใส่ท็อปปิ้ง
ก็ไปใส่ท็อปปิ้งอ๋อ
ครับผม พี่อ้วนเอาอะไรครับ โอ้มีช็อกมีนี่นะพี่อ้วนระวังนี่
อืม อ๋อ
นี่อะไร
อ๋ออย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
ท็อปปิ้งข้างล่างก็มี
อย่างนี้ก็ม
แล้วหมุนนี่ก็ได้นี่
ี หมุนยังไงอะคะ
อย่างนี้ใช่ไหม
ถ้วยออกมาใช่ไหมโอเค
ถ้วยออกมาปุ๊บเราก็หมุนปั๊บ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 
อ๋อโอเค
แหม ใช่ไหมเราไม่เยอะพี่เราไม่เยอะ
เออ เออ
พี่อ้วนก่อน
อ่ะค่ะค่ะค่ะ โอเคพอละ ที่เหลือก็เทใส่นี่ อย่างนี้ก็ได้ โอ้ แม่เจ้า
มีหลากหลายรสนะคะ
นะคะอ่ะมีอะไรแนะนำคุณพี่หน่อย
คือถ้าเป็นรสที่ขายดีที่สุดนะคะเราก็จะมีโคโค่ผัดค่ะ เป็นช็อกโกแลต100%นะคะ แต่ว่ารสชาติเนี่ยค่ะ
นะ
ไม่ขมมากก็จะแบบนุ่มออกรสแบบว่าช็อกโกแลตแท้ค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีรสขายดีอีกรสหนึ่งก็จะเป็น
อ๋อ
plain โยเกิร์ตนะคะ plain โยเกิร์ตนี่จะออกแบบว่าคนไทยชอบมาก
ค่ะ
เพราะว่ามันจะเป็นรสแบบว่านุ่มลิ้นกลมกล่อม
อืม
อืม
นะคะแล้วก็จะเป็น
อันไหนคะอืม
โยเกิร์ตอันด้านนู้นเลยค่ะ
อ๋
อ๋อ
แล้วก็จะมีหลากหลายรสชาติให้เลือกนะคะ
อ
ประมาณ 20 กว่ารสค่ะ
อืม
โอ้โห
คราวนี้ผมถามนิดนึงสิ
ค่ะ
คุณบอกว่าไอศกรีมคุณมาจากอิตาลีใช่ไหมครับแล้วคุณผลิตที่ไหนอิตาลีหรือเมืองไทย
ใช่ค่ะ วัตถุดิบของเรามาจากอิตาลีหมดค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าวัตถุดิบที่เราหาได้จากที่เป็นสดๆนะคะ ก็จะเป็นพวกผลไม้ พวกน้ำตาลอะไรเงี้ย แต่ว่าวัตถุดิบอย่างอื่นเราสั่งตรง
อืม
สั่งตรงเข้ามา
มาจาก ใช่อิตาลีเลยค่ะ
ยง ยง
อร่อยมากเพื่อน
อร่อยมาก
อร่อยมากครับ
แล้วก็มีที่สาขาทองหล่อด้วยนะคะ สไตล์เดียวกันเลยค่ะ
แบบเดียวกันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ สไตล์เดียวกัน
นะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับอร่อย
ไป หนีดีกว่ายง หนีดีกว่า
นี่
ไม่ต้องช่างไม่ต้องจ่ายตังค์หนี
มึงช่างใช่ไหม
คุณหมอคะหนูนอนไม่ค่อยจะหลับ
ขา เป็นอะไรครับ
เห็นกระเป๋าแล้วนอนไม่หลับเลยค่ะว้ายว้าย
ใครครับ
ลูกสาวลูกสาว
ขอลูกสาว
อ่ะ1 2 3โอ้โหกูยอมแพ้